สวัสดีค่ะ วันนี้คุณพี่อยู่ที่ samyan mitrtown นะคะ จะพาเพื่อนๆมารู้จัก co-working space ที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ที่สำคัญคือฟรีด้วยค่ะ ใครอยากเข้าใช้บริการตามมาฟังเลยค่ะว่าวิธีการเข้าใช้บริการจะต้องทำอย่างไรบ้าง
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ชั้นสองนะคะ ที่ Samyan Co-op ค่ะ เดี๋ยวมาฟังน้องอธิบายให้ฟังนะคะว่าที่นี่คืออะไรและใช้ยังไงนะคะ
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะอ่า ที่นี่นะคะจะเป็นสถานที่ให้นั่งทำงานค่ะจะไม่มีหนังสือให้อ่านนะคะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยก็ถ้าเป็นนิสิตนักศึกษาค่ะจะเอ่อมีสิทธิ์ได้ใช้ห้องประชุมแต่ว่าบุคคลทั่วไปก็สามารถเข้าได้ค่ะแค่ต้องเอ่อโหลดแอป มิต
มีแอปใช่ไหมคะ
มีแอปค่ะโหลดแอปมิตแล้วก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็สมัครต่อเอ่อในแอปพลิเคชัน ไลน์ ชื่อว่า ไลน์ บี เค ค่ะพอเสร็จสองขั้นตอนนี้ก็มาติดต่อที่เคาน์เตอร์จะได้รับ
อ่า
คิว อาร์ code ในการเข้าออกค่ะ
อ๋อ เข้าฟรีเลยใช่ไหมคะ
เข้าฟรีค่ะไม่
และต่อครั้งนี่มีจำกัดชั่วโมงไหมคะ
ไม่มีจำกัดค่ะอยู่ได้ตลอด
นิสิตนักศึกษาเข้าได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็บุคคลทั่วไปก็เข้าได้ข้างในมีอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ เอ่อข้างในก็
เป็น working space เท่านั้น
ใช่ค่ะ
ก็คือพูดถึงง่ายๆว่าถ้าใครไม่มีที่ทำงานต้องการที่ทำงานเงียบๆก็มาที่นี่ได้ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ห้ามเอาน้ำเข้ามานะคะ อาหารเครื่องดื่มงดหมดเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณน้องมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ใครจะมาโหลดที่นี่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเตรียมการมาก่อนก็สะดวกรวดเร็วค่ะ เข้าไปที่แอปมิตกันเลยค่ะ เมื่อโหลดได้แล้วนะคะ เราก็กรอกข้อมูล ใส่รหัสให้เรียบร้อยค่ะ ครั้งแรกเราจะต้องไปยื่นที่เคาน์เตอร์ก่อนนะคะ เพื่อลงทะเบียนการใช้บริการค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมี คิว อาร์ Code เป็นของตัวเองนะคะ สามารถเข้าใช้บริการได้เลยค่ะ สถานที่ข้างในจุคนได้ถึง ห้าร้อย คนเลยนะคะ ก็ยังมีบริการปลั๊กไฟเสียบชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ ด้านในถ้าไม่ได้เอาน้ำเข้าไปก็จะมีจุดบริการน้ำให้นะคะ ไปอุดหนุนกันได้เลยค่ะ เราไม่ได้ถ่ายข้างในไว้นะคะ เพราะว่ามีคนใช้บริการเยอะมากๆค่ะ แต่ก็ยังมีที่ว่างหมุนเวียนอยู่เสมอนะคะ เพราะมีคนเข้าออกตลอดเวลาค่ะ ยังไงเพื่อนๆมาลองใช้บริการดูนะคะ ใครได้ไปใช้บริการแล้วรู้สึกยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณพี่ไปก่อนค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย